สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนจ้า สำหรับคลิปนี้จ้าป้าแอ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ การเฝ้าหมูคลอดลูกเนาะจ้ะอยู่บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วเด้อจ้ะ อ้ายแม่บุญล้อมเนาะ เพิ่นคลอดลูกแล้วจ้ะ ได้ลูกหมูน้อยสิบเอ็ดโตจ้ะเพื่อนๆจ้าแต่ว่า อากาศเย็นหลายหนาวหลายจ้ะเพื่อนๆ หนาวแรงที่ป้าแอ๋วมาถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นเวลาตีสี่เนาะจ้ะนี่ ตีสี่อากาศก็แฮ่งเย็นจ้ะใกล้สิแจ้งนี่แฮ่งหนาว เปิดไฟความร้อนให้หมูน้อย และโตนลูกหมูน้อยคลอดใหม่เนาะจ้ะอากาศหนาวแรงหลายตั้งแต่คนก็ อั่นใส่เสื้อผ้าหลายโตจ้ะ มาก่อกองไฟนำพร้อม คนก็ได้ผิงไฟแล้วก็ พอได้อั่นอังความอุ่นให้กับแม่หมูนำนั่นนะจ้ะ แล้วก็เปิดไฟความร้อนให้ลูกหมูนำเนาะ เพราะว่ามันหนาวแรงอีหลีจ้ะ อั่นหมูคลอดลูกช่วงหน้าหนาวนี่แต่เหลือโตนหลายจ้ะ ในคลิปที่แล้วเนาะป้าแอ๋วมาถ่ายคลิปตอนที่ว่าแม่บุญล้อมเพิ่นเฮ็ดรังเนาะจ้ะเตรียมรังจะคลอดลูกเพิ่นมีอาการปวดท้องนั่นนะ เพิ่นเฮ็ดรังตั้งแต่ตีสามเนาะจ้ะตีสามบัดนี้ก็เฮ็ดรังอยู่เบิดมื้อจ้ะเพื่อนๆจ้ามาคลอดตอนห้าทุ่มเด้อนี่จ้ะเพื่อนๆ ห้าทุ่มกว่าๆเนาะจ้ะเพิ่นคลอดลูกนั่นนะ บัดนี้ก็พากันทำคลอดอยู่กับลุงก็เที่ยงคืนก็ ลูกหมูก็ออกมาหมดแล้วเนาะจ้ะรอแต่น้องเพิ่นสิออกมาบัดนี้บัดนี้ลุงเลาก็เฝ้าเนาะจ้ะเปลี่ยนกันกับป้า ลุงเลาเฝ้าฮอดตีสามเนาะ ป้าไปนอน ป้าก็มาเปลี่ยนเพิ่นตอนตีสามให้ลุงไปนอนเนาะจ้ะพักผ่อนแหน่ผู้เฒ่าสองเฒ่าเนาะจ้ะต้องผลัดกันไปนอน เพราะว่ามันเพลียเนาะจ้ะการอั่น เฝ้าหมูคลอดลูกนี่จะเป็นช่วงนี้แหละจ้ะที่คนเลี้ยงหมูเมื่อยแหน่เนาะจ้ะเพราะว่าต้องอดหลับอดนอนเนาะ เฝ้าลูกหมูน้อย ดูแลความปลอดภัยเนาะจ้ะย้านแม่เพิ่นทับเวลาแม่เพิ่นลุกไปขี้ไปเยี่ยวเนาะจ้ะหรือว่าเพิ่นมีการพลิกโตเนาะพลิกโตสลับข้างนมนั่นนะจ้ะให้ลูกหมูกินเนาะเราก็ต้องคอยเบิ่งเวลาแม่หมูลุกเนาะจ้ะ อากาศหนาวหนาวเบิ่งลูกหมูน้อยป้าแอ๋ว มันเบียดกัน หนาวแรงหลายนอนสุมกองกันอยู่บาดนี้ใกล้ๆหลอดไฟความร้อนนะจ๊ะ หลอดไฟนี่ป้าแอ๋วซื้อมาหนึ่งร้อยวัตต์เนาะจ้ะเป็นหลอดไฟสีเหลืองๆนั่นล่ะสำหรับเอาเขาจะเอาไปกกไก่น้อยเนาะให้ความอบอุ่น ยามลูกหมูน้อยคลอดลูก ไอ้ แม่หมูคลอดลูกหน้าหนาวนี่ ลูกหมูน้อยต้อง ต้อง ต้องเปิดไฟความอุ่นให้เนาะ เพราะว่าก็จะช่วยให้ร่างกายเพิ่นอบอุ่น เฮ็ดให้ลูกหมูน้อยเรามีสุขภาพดี ปลอดภัยจากการ อั่น แพ้อากาศเนาะจ้ะ อาจจะป่วยบ่สำบายได้เนาะ เราต้องเพิ่มความอบอุ่นให้ลูกหมูน้อยจ้ะ สำหรับการคลอดลูกของหมูเนาะจ้ะ อ่า ระยะเวลาอาจจะบ่เท่ากันเนาะ บางตัวก็คลอดลูกออกมาหมดเร็วเนาะจ้ะ บางตัวก็คลอดลูกออกมาหมดใช้ระยะเวลาโดนเนาะ สำหรับแม่บุญล้อมเนาะจ้ะ เพิ่นคลอดลูกไวอยู่ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ ลูกหมูก็ออกมาหมดทุกตัวเนาะ บัดนี้การเว้นระยะห่างเขาก็จะห่างกันอยู่ประมาณ อ่า สิบนาทีเนาะจ้ะ ยี่สิบนาที สามสิบนาที แต่ว่าแม่หมูบางตัวนี่ก็จะมีการเว้นระยะห่าง โดนสุดนานสุดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ สำหรับการคลอดลูกของแม่หมูเนาะ เดี๋ยวในคลิปหน้าป้าแอ๋วจะมาถ่ายคลิปการให้ยาเนาะจ้ะ บัดนี้ การให้ยาแม่หมูหลังคลอดเนาะจ้ะ อยู่บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเนาะจ้ะ ที่ป้าแอ๋วใช้เนาะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอาจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนเนาะ หนาวแรงหลายจ้ะเพื่อนๆจ๋า พ้อกันใหม่พู้นล่ะในคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปการให้ยาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า สวัสดีจ้า